แม่เสียดาย เพื่อนๆรู้ไหมผมเสียดายอะไร ในมือผมตอนนี้นี่คือตัวของโปสเตอร์พิเศษนะครับในรอบ fan meet ของ เอช เอฟ Cinema นะครับในการเข้าไปดูsuperman ของผมนะครับวันนั้นวันที่แปดนะครับเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเป็นรอบ fan meet ก็ชนกับอีกค่ายหนึ่งนะที่ก็ฉายบน IMAX นะครับแต่ผมเลือกที่นี่เพราะผมอยากไปดู Dolby Atmos นะครับแล้วก็เลือกที่นั่งที่ผมว่านั่งได้สบายสำหรับผมเสียดายอะไรนะเพื่อนเพราะว่าในตอนที่ว่าเอ่อในในในสิทธิพิเศษของคนที่ไปดูรอบนี้นะครับเขาจะให้แต่ละที่นั่งเนี่ยได้โปสเตอร์เจ้าตัวนี้หนึ่งอันนะครับและก็ได้เขาเรียกนี่เขาเรียกว่าอ่าอะไรนะ เอ่อ ticket เอ่อ ticket อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ให้จับ คนละสามใบนะครับสุ่มจับนะครับผมก็จับมาได้superman นะครับตัวของลุยส์เลนนะครับตัวของเล็กลูเทอร์แล้วก็ตัวของตัวนี้ชื่ออะไรวะนะครับนี่ก็คือผู้ช่วยนะครับแล้วก็นี่คนหนึ่งแต่อีกใบหนึ่งดันได้ลุยส์เลนซ้ำมานะครับไม่ได้เจ้าตัวของคริปโตมานะครับซึ่ง นี่แหละ ตัวเด่นของเรื่องเลยและวันนี้ผมจะมารีวิวตัวของsuperman ให้เพื่อนๆทราบสักครู่มาเจอกันครับ ครับก็สวัสดีครับผม pek นครนะครับก็วันนี้จะมารีวิวตัวของ superman ในระบบเสียง Dolby Atmos บน sfx Central World นะครับตัวของโรงที่สิบสองนะครับของ อ่า ezigma ของตัว เอช เอฟ นะครับก็superman เข้าฉายตั้งแต่ปกติตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สิบกรกฎาคมนะครับไปจนกว่าโปรแกรมจะออกนะครับแล้วก็แน่นอนยึดหัวหาดของโรงใหญ่นะครับ IMAX ก็หลายโรงตัวของ เอช เอฟ ก็ โรงใหญ่ๆแล้วก็ทุกแห่งก็คงเข้าใจตรงนี้ส่วนเรื่องดราม่าของ ภาคไทยก็แล้วแต่นะครับใครอยู่ต่างจังหวัดก็ลองดูก็คงต้องดูภาคไทยส่วนใครอยู่กรุงเทพถ้ากลัวเสียงก็ดู sound track เอ้ยดูของซับไตเติลไปนะครับก็มีระบบเสียง Dolby Atmos ก็บางห้องผมก็ Dolby Atmos นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูหนังผมก็จะเน้นเรื่องของ Dolby Atmos นะครับเรื่องของการ เอ่อเปิดตัวหนังนะครับหนังจะเปิดตัวด้วยตัวอย่างที่เราเห็นนะครับที่ว่าไอ้เจ้าเอ่อหมาน้อยนะครับไปกระทึบกระทึบกระทึบตัวของsuperman ที่ฟุบอยู่กับตัวของหิมะนะครับหนังก็จะเล่าต่อไปในเรื่องของการพักฟื้นตัวเองของตัวsuperman นะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกถึงความผูกพันที่เขามีกับตัวของ ยานแม่นะครับรวมถึงตัวของ ข้อความที่ทางพ่อแม่ของเขานะครับส่งมาให้กับโจเอลในในชื่อของเขาแต่จริงๆก็คืออในตัวของ ในโลกปัจจุบันนะครับเขาก็คือคลาร์กเคนของพ่อโจนาธานกับตัวของมาธานะครับ <coughs> แล้วก็ ถัดจากนั้นก็จะเป็นเรื่องความดุดันของ ฉากการต่อสู้นะครับซึ่งเป็นอารมณ์ต่อเนื่องจากตอนเปิดตัวซึ่งเนี่ยเนี่ยแหละครับที่จะมาพร้อมกับ มุมกล้องใหม่ๆนะครับแล้วก็เทคนิคใหม่ๆที่โอ้การทั้งการเหาะทั้งการต่อสู้กันแล้วก็ ต่อยนะครับ กระเด็นกันอะไรแบบนี้โอ้โหแบบทำได้แบบ สีสันมุมกล้องมันแบบดูแปลกตานะครับแล้วก็ดนตรีก็เร้าใจนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่นะในความรู้สึกสำหรับผมนะครับในขณะผมดูหนังพวกฮีโร่นี้มาเยอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการปูพื้นตัวละครนะครับซึ่งตรงจังหวะนี้แหละครับที่ถ้าจะหักสักนิดผมก็จะหักตรงนี้สักนิดเพราะมันจะเป็นการ คุยกันอยู่ในช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างจะยาวในความรู้สึกผมนะหนังยาวสองชั่วโมงกว่านะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะมีฉากเนี่ยปูพื้นตัวละครที่จะค่อนข้างยาวปูพูดง่ายๆแล้วคือ เอ่อแต่แต่ฉากที่พูดถึงนี้มันน่าจะมีคำแสลงอะไรเยอะแยะอยู่นะครับเพราะผมดูรอบแฟนแฟน แฟน first เนี่ยก็จะมีฝรั่งนั่งดูฝรั่งเข้ามาดูเยอะแล้วก็แล้วก็ข้างๆผมก็น่าจะเป็นฝรั่งด้วยเอ่อก็จะมีบางมุกที่ฝรั่งก็หัวเราะกันออกมาแบบดังเลยจนเอ้ยเราก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่ทันมุกของเขานะครับแต่ก็ ในคำพูดเหล่านั้นก็น่าจะมีคำแสลงที่ถ้าคนที่เข้าใจก็น่าจะแบบได้ได้หัวเราะกันอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ การเปิดเผยผู้ร้ายตัวจริงนะครับนี่นี่หนังเขียนบทโดยตัวของเจมส์กันนะครับก็พยายามถอด character ของ อ่าจากจาก comic มาให้มากที่สุดนะครับผู้ร้ายตัวจริงของเรื่องนี้ผม ผมไม่เฉลยนะว่าเป็นใครแต่ผมว่าไอ้ผู้ร้ายตัวเนี้ยในปัจจุบันเราก็เจอในโลกแห่งความจริงนะครับผมก็หลายๆครั้งผมก็พยายามต่อต้านในผู้ร้ายคนนี้อยู่นะครับเป็นคนที่พูดได้เลยว่าเอาดีเข้าตัวนะครับเอาดีเข้าตัวแล้วก็ไม่เคยส่งเสริมสังคมให้มันดีขึ้นนอกจากพยายามทำให้ตัวเองเด่นดังขึ้นไอ้ผู้ร้ายตัวเนี้ยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะครับว่าไอ้ผู้ร้ายคนนี้คือใครนะครับเปิดเผยผู้ร้ายตัวจริงเสร็จมันก็ผลของไอ้ผู้ร้ายคนนี้มันทำให้ตัวของซูเปอร์แมนเราเนี่ยก็โดน โดนจองจำไปนะครับแล้วก็ในในในเรื่องของการจองจำเนี่ยก็จะมีดราม่าที่อูทำได้ดีมากในความรู้สึกผมก็คือ เจมส์กันเขาเขาเก่งในเรื่องของการผูกเรื่องดราม่าอยู่แล้วทุก <coughs> ทุกตัวละครถ้าเขาเน้นเนี่ยมันจะมามีผลกับเรื่องนะครับพูดได้เลยนี่คือคนเขียนคนเขียนบทคนกำกับหนังที่ใช้ศาสตร์ของการสร้างหนังได้แบบสุดยอดนะครับตัวละครตัวไหนถ้าเขาเน้นตัวนั้นจะมามีผลหลังจากนั้นนะครับกับเรื่องราวของหนังเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับ ออพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับก็ ตัวเอกของเราแม้จะตกระกำลำบากนะครับก็มีการได้รับการช่วยเหลือนะครับจากกลุ่มคนและก็แน่นอนครับตัวขโมยซีนของเรื่องก็คือตัวของไอ้เจ้าหมาน้อยคริปโตเนี่ยครับคือเห็นนั่งคนคนรีวิวต่างประเทศเขาบอกว่าไอ้เจ้าคริปโตคือสีสันจริงๆแล้วก็มันสีสันจริงๆนะเพื่อนๆมันออกมาฉากในนี้สุดยอดนะครับและมีอยู่บางฉากที่ เราเห็นเขาแล้วเรายังแบบแบบสลดใจอะนะตอนที่คริปโตโดนโดนอย่างนี้เข้าไปดูแล้วกันนะครับว่าคริปโตโดนอะไรไปครับแล้วก็ สุดท้ายก็ก็ปิดจบนะครับ ปิดจบได้ อย่างแบบกระทึกคลึกโครมแล้วก็มันสะใจนะครับ รับรองแบบว่าเออฉากบู๊นี่เป็นอะไรที่ ผมว่าไม่ซ้ำกับทางอีกค่ายหนึ่งนะ แล้วก็ ดูสนุกนะครับในสีสันที่แปลกใหม่แล้วก็ดนตรีสกอร์ก็แบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการทำแบบคือเป็นการ นับเออเขาให้คะแนนกันออกมาแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้นี่ตอนไอตัวของ superman 2025 ฉบับเจมส์กันเนี่ยคะแนนรีวิวสูงสุดของซูเปอร์แมนทุกภาคเลยนะครับที่เขาเอามาเทียบกันไม่ว่าจะสร้างมาตั้งแต่ปีไหนนะครับก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ตัดสินใจที่ถูกต้องของทางผู้บริหารวอร์เนอร์นะครับที่ไปฉกตัวของเจมส์กันมาจากตัวของมาเวลแล้วก็ให้มาเป็นผู้คุมบังเหียนของ ดี ซี ยุคใหม่นะครับที่จะ มีหนัง ซีรีส์ดีเอมีหนังเกี่ยวกับตัวของตัวละครจาก ดี ซี เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับโดยเปิดตัวด้วยตัวของซูเปอร์แมนนะครับซึ่งผมก็ เอ่อด้วย หลายหลายอย่างความดีทุกอย่างที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ผมก็หวังให้ทางรายได้ของหนังเนี่ยทะลุเป้านะครับเพื่อที่ว่าทีมงานจะได้มีกำลังใจเพราะว่าเพื่อนๆผมเรื่องนี้จะมี end credit อยู่ด้วยกันสองครั้งนะครับเป็นสองครั้งมันจะเป็นตอนกลางๆ end credit end credit ที่เป็นตัวอักษรตัวใหญ่นะครับและหลังจากตัวอักษรตัวใหญ่ก็จะเป็น end credit ตัวอักษรตัวเล็กที่บอกทีมงานทั้งหมดโอ้โหนั่งดูทีมงานเนี่ยผมว่าร่วมสิบนาทีนะครับนี่แหละ คือข้อหนึ่งที่เราควรจะสนับสนุนคนที่เอ้ยไม่ใช่แอปหรือแหล่งที่ปล่อยหนังถูกกฎหมายนะเพื่อนๆอย่าเห็นแก่ตัวไปดูของฟรีนะครับเพราะโอ้โหเพื่อนๆเห็นทีมงานแล้วบอกได้เลยว่ากว่าจะได้หนังแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ต้องลงทุนมหาศาลนะครับอย่าเห็นแก่ตัวด้วยการ ดูฟรีนะครับถ้าดูในโรงหนังไม่ได้ก็รอสตรีมมิ่งที่เขาเอามาปล่อยถูกกฎหมายนะครับอย่าไป อุดหนุนไอ้พวกเล็บไอ้พวกไอ้นะเห็บเหือบไอ้เห็บเหลือบไอ้พวกเนี่ยครับบั่นทอนตัวของวงการนะครับจะไปมาอุดหนุนไอ้พวกนั้นนะครับใครใครอุดหนุนนี่อย่ามาคุยกับผมนะครับผมบอกได้เลยผมแอนตี้นะครับพวกนี้แล้วก็ ตัว end credit มีสองตัวนะครับและสิ่งที่ ผมได้รับจาก ข้อคิดง่ายๆนะครับเนี่ยปิดจบแล้วมันอยากไม่อยากยาวเกินข้อคิดง่ายๆที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คือเรื่องจงปกป้องซูเปอร์แมนนะครับ และก็ซูเปอร์แมนที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นซูเปอร์แมนตัวละครในหนังหรือฮีโร่ในชีวิตจริงในโลกแห่งความจริงนะครับที่เขาทำความดีแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครไปดราม่านะครับผมว่า เราก็ต้องช่วยกันปกป้องเขานะครับและสำหรับเรื่องนี้ถ้าให้หักนะผมอาจจะหัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับแต่ด้วยความที่เอนหน่อยนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟน ดี ซี ตัวจริงนะครับผมให้ห้าเต็มห้านะครับและเพื่อนๆล่ะครับลองไปดูเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆให้คะแนนเท่าไหร่และเห็นด้วยหรือเห็นแย้งกับผมเห็นแย้งได้ครับเม้นได้ครับแต่ผมก็จะไปเม้นกลับเหมือนกัน อย่าตกใจนะครับถ้าแสงโดดก็ตอนนี้ผมถ่ายมาเป็นแบบสามารถด้วยตอนนี้ เออแต่เมื่อกี้เช้าวันนี้นะครับอันนี้ก็เริ่มสายนะครับก็แดดแรงแล้ว เพิ่มนิดนึงครับก็คือเรื่องของ อย่างไร บ้านคือแหล่งพักใจที่ดีที่สุด ก็มีส่วนในหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่า ก็ต้องมีฉากหนึ่งนะครับที่ ตัวเอกของเรา บาดเจ็บทางร่างกายและก็ทางจิตใจแล้วก็ แน่นอนครับบ้านที่มีโจนาธานที่มีตัวของมาธา คอยดูแลนะครับแล้วก็ โจนาธานกับมาธาในเวอร์ชันนี้นะครับเออไม่ได้มามีคำพูดอะไรแบบเวอร์วังอลังการมากมายนะครับยิ่งตัวของ character เนี่ยโอ้เจมส์กันเขียนในตัวของพ่อในดูที่แย่ตัวของแม่ตัวแม่ก็ชอบกัดพ่ออะไรประมาณนี้คือถึงเขาบอกว่ามันมีความเป็นเป็นตัวของมนุษย์จริงๆมากๆมากนะครับทั้งหมดนะครับซึ่ง ก็มีก็ซึ้งนะครับก็ซึ้งแต่ว่าจะไม่จะไม่ได้ใช้คำพูดที่แบบเหมือนเป็นยัดปากนะก็คือเป็นพ่อแม่จริงๆนี่แหละ ก็ สื่อมาถึงชีวิตจริงครับไม่ว่าคุณจะ เจ็บกายหรือเจ็บทางใจนะครับอย่าลืม บ้านนะครับ
และนี่คือผม pek นครครับ